อย่างวันนี้เป็นวันข้าวประดับดินนะ วันข้าวประดับดินตามโบราณเขาก็กล่าวไว้ว่า วันปล่อยผีนะวันปล่อยเปรตไงปล่อยผีเปรตออกมา เขาจะปล่อยออกมา แป๊บหนึ่งนะ ให้พวกเหล่านั้นที่อยู่ใกล้ออกมารับส่วนบุญส่วนกุศลนะ ออกมารับส่วนบุญส่วนกุศลผู้ที่ มีญาติ ผู้ที่มีญาติพี่น้องนะ เขาก็จะมาคอยดูว่า พี่น้องของเรามาทำบุญให้ทานไหมน้อ พี่น้องของเรายังรักษาศีลอยู่ไหมน้อ พี่น้องของเรายังเจริญจิตตภาวนาอยู่ไหมน้อแผ่เมตตาให้เราไหมน้อนะ ถ้าหากว่าพี่น้องของเราเราแผ่เมตตาไปให้เขาเขาจะได้รับนะวันนั้นมันก็แตกต่างกับวันธรรมดาอยู่ เขาก็จะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนั้นถ้าหากบุคคลใดก็ตามไม่รู้จักทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนา ญาติพี่น้องเขาก็จะสาปแช่งนะโอ้ยมึงไม่รู้จักเหตุบุญเหตุทานเนาะเนาะ ทำไมมึงสัวเนาะเขายังมึงถูกมึงอยากเนาะเขาก็จะว่าไปนะสาปแช่งสาปแช่งญาติพี่น้องตัวเองนะ มันไม่รู้จักเหมือนกับพวกเราเลย ถ้าหากว่าลูกหลานไม่มาหาวันอย่างวันอย่างนี้เนี่ยมันก็จะบ่นไปนะเขาก็เหมือนกันเขาหิวก็หิว วันที่จะได้กินกลับไม่ได้กิน ญาติพี่น้องลูกหลานกลับมัวแต่ไปเที่ยวเล่น ดื่มน้ำเมาเที่ยวฟังเพลงอยู่ตรงนู้นนะทำกงทำงานอะไรไปไม่รู้จักการทำบุญให้ทานรักษาศีลเพื่อที่จะแผ่บุญแผ่กุศลไปให้ญาติพี่น้อง